ฉันได้ยินมาว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กที่ไร้ประโยชน์มากตั้งแต่ที่เธอยังเป็นเด็กเลยล่ะค่ะ ได้ยินว่านำพาชื่อเสียงที่ไม่ดีมาสู่ครอบครัวที่ร่ำรวยด้วยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กคนนั้นจะเป็นลูกสาวของเย่ชูนะคะ อะไรนะทั้งหมดเป็นความผิดของเย่ชูคนเดียวเท่านั้นถ้าหากไม่ใช่เพราะเธอ ครอบครัวของพวกเราจะผลิตเด็กที่ไร้ประโยชน์แบบนี้มาได้ยังไงกันล่ะนี่ช่างน่าละอายใจจริงๆตอนนี้ฉันโกรธมากแล้วโกรธมากจริงๆ หญิงชราคนนี้ใส่ใจเพียงแค่ชื่อเสียงของตัวเธอเองเท่านั้น ตราบใดที่พวกเราสามารถทำให้เธอเชื่ออยู่ในหัวได้ว่าเย่โจเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ เธอก็จะต้องพยายามขับไล่ แม่ของเย่จัวแล้วก็ลูกสาวออกไปให้พ้นจากตระกูลหลินแน่ แม่คะแม่ไม่จำเป็นจะต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นหรอกนะคะไม่ว่าจะตัดสินใจอะไร หนูก็จะอยู่ข้างๆเสมอค่ะ แม่เองก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าหากว่าหลินจิงเฉินกับแม่จะกลับไปอยู่ด้วยกันได้อีกครั้ง แต่ว่าอาเจอไม่ได้อยู่ข้างแม่มาตั้งสิบเก้าปีแล้วแม่เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะทำหน้าที่ในการ เลี้ยงเขาให้สมบูรณ์ที่ยังไงแม่อยากจะชดเชยให้เขา ฉันจำเป็นจะต้องคุยกับหลินจิงเฉิงอีกครั้ง วันต่อมาณร้านอาหาร ฉันอยากจะคุยกับคุณ ตอนนี้คุณกับเฟิงเฉียนหัว มั่นหมายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เปล่านะไม่ใช่อย่างนั้นเลย ก่อนหน้านั้นพวกอาวุโสต้องการให้ผมกับเฟิงเฉียนหัวมั่นหมายกันแต่ว่าผมปฏิเสธไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะ แม่ครับ อืม ถ้าอย่างนั้นจู่ๆลูกเต็มใจที่จะไปที่บ้านตระกูลหลินกับแม่ไหม แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าจะต้องมีปัญหามากมายเกิดขึ้นในบ้านตระกูลหลินนะฉันอยากจะลองไปที่นั่น เพื่อทดสอบดู อาชูขอบคุณคุณมากๆเลยนะแล้วก็จู่ๆ พ่อจะต้องจัดปาร์ตี้ชดเชย ในวันกลับมาของลูกอย่างแน่นอนณบ้านตระกูลหลิน ป้าหลินคะตอนนี้เด็กคนนั้นที่หายตัวไปของตระกูลหลินในที่สุดก็ตามหาเจอแล้วถ้าอย่างนั้นเซียนเซียนกับฉันก็คงจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นคงจะไม่ดีแน่เลยค่ะ ฉันไม่ให้เธอออกไปหรอกนะถ้าหากว่าเย่ชูคนนั้นกล้าที่จะมาโต้เถียงเธอแล้วก็ฉันจะตบหน้าเธอเอง เฉียนหัวยังไงเธอก็ต้องอยู่ที่บ้านตระกูลหลินนะจิงเฉินนะทำผิดกับเธอฉันจะต้องตามหาความยุติธรรมให้กับเธอแน่ คุณป้าหลินคะ อาชูนี่คือบ้านของผมเองต่อไปนี้คุณเองก็จะเป็นเจ้าของสถานที่นี้นับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ แม่ครับผมพาอาชูกลับมาแล้วนะครับ คุณแม่คะ นี่คือเย่จัวครับ เป็นหลานสาวของคุณแม่ยังไงล่ะครับ คุณย่าคะ นี่ก็คงเป็นคุณป้าหลินที่พูดคุยได้ยากอย่างนั้นสินะ เย่เจ๋อคนนี้มีหน้าตาสะสวยขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอแต่ว่าเธอกลับเป็นเด็กที่ไร้ประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาพวกเธอไปดูห้องก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวก่อนสิ ตามที่ฉันคาดคิดเอาไว้เลยยายผู้หญิงจิ้งจอกนี่ทำให้ลูกแท้ๆลืมแม่ตัวเองไปเสียได้ณตอนบ่ายคุณเย่คะคุณนายขอให้คุณกับคุณหนูเย่จัวไปที่ห้องของเธอค่ะ ป้าหลินคะวันนี้ซุปอร่อยมากเลยใช่หรือเปล่าคะใช่แล้วล่ะอร่อยมากจริงๆมีเพียงแค่เธอสองคนเท่านั้นที่ใจดีกับฉันที่สุด นี่ก็ผ่านมาตั้งสิบเก้าปีแล้วพวกเขายังคงมาคลุกคลีกันอยู่ได้ฉันต้องสั่งสอนให้สองคนนั้นได้รู้แล้วก็ได้หลาบจำ พวกหล่อนคิดว่ามันง่ายจริงๆเหรอที่จะเข้ามาสู่ตระกูลที่ร่ำรวย นี่โดยเท้าแค่ก้าวเดียวนะอย่าคิดนะว่าจะมาแทนที่ตำแหน่งแม่กับฉันได้ในครอบครัวตระกูลหลินนะ แม่คะมีอะไรหรือเปล่านะคะ เย่เย่จัวทำไมถึงได้เป็นเย่จัวกันเหรอเนี่ยพวกเขาไม่ได้บอกอย่างนั้นเหรอว่าลูกสาวของหลินจิงเฉินเป็นคนที่ไร้ประโยชน์นะ ว่าแต่ว่าคนที่ไร้ประโยชน์จะสามารถมีคะแนนสูงสุดในการสอบระดับประเทศได้อย่างไรล่ะ เอ๊ะเฟิงเซียนเซียนอย่างนั้นเหรอเนี่ยเพราะงั้นเธอก็คือลูกสาวของเฟิงเฉียนฮัว น่าสนใจจังเลยฮะ ฉันเรียกเธอมาที่นี่เพราะฉันต้องการขอร้องให้เธอรีบเปลี่ยนนามสกุลของเย่จัวให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ตอนนี้เธอมีสายเลือดของตระกูลหลินดังนั้นเธอจะต้องมีนามสกุลหลิน ไม่ค่ะ จัวจัวเป็นลูกสาวของฉัน ฉันจะต้องให้เธอใช้นามสกุลของฉันถึงจะถูกสิคะ นี่น้องสาวเย่ฉูฉันว่ายังไงก็ให้เย่จัวเปลี่ยนนามสกุลของเธอเป็นตระกูลหลินดีกว่านะเพราะว่าตระกูลหลินนะ มีอำนาจที่ร่ำรวยมากไม่ใช่ใครทุกคนจะสามารถมีนามสกุลหลินได้นะ อ้าวเย่จัวฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าเธอจะเป็นน้องสาวของพี่อาเจอนะ โชคชะตาของพวกเราทำให้พวกเราได้มาพบกันอีกครั้ง แต่ถ้าหากว่าฉันเป็นลูกสาวของครอบครัวตระกูลหลินแล้วก็ฉันคงจะรีบเปลี่ยนนามสกุลทันทีเลยล่ะ ยังไงก็ตามฉันไม่เห็นด้วยหรอกนะคะฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวของฉันเปลี่ยนไปใช้นามสกุลหลินแน่ ฉันต้องการให้เธอเปลี่ยนเป็นนามสกุลหลินดังนั้นเธอก็ต้องใช้นามสกุลหลินมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเธอถ้าหากว่าเธอไม่ตกลงแล้วก็ฉันจะเตะเธอออกจากตระกูลหลินตอนนี้เลยล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ลองดูสิคะฉันเองก็อยากจะรู้ว่าหลินจิงเฉินจะกล้าไล่ฉันออกจากบ้านไหม ต้องการจะเปลี่ยนนามสกุลลูกสาวของฉันอย่างนั้นเหรอคะไม่มีทางซะหรอก จัวๆพวกเราไปกันเถอะลูกนี่นางสารเลวนี่มัน ฉันเคยทำบาปอะไรไว้ชาติก่อนนะทำไมพระเจ้าถึงไม่ปล่อยให้ฉันมีชีวิตที่ดีเลยสักวัน ป้าหลินคะเย่ฉุยมันก็มากเกินไปแล้วจริงๆนะคะนั่นน่ะสิคะหนูเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเย่จัวจะต้องพูดจาแบบนั้นด้วยหนูเองก็โกรธบ้างเหมือนกันนะคะถ้าว่าคุณย่าดีกับหนูขนาดนี้หนูก็คงยิ้มแม้กระทั่งอยู่ในฝันเลยละค่ะ นั่นนะสิ ถูกแล้ว นี่เฉียนหัว เธอเต็มใจที่จะเป็นลูกบุญธรรมของฉันหรือเปล่านะ ป้าหลินคะ ฉันคิดว่าคุณเป็นแม่ของฉันตลอดเลยละค่ะ ถ้าอย่างนั้น ในวันปาร์ตี้ในการรวมตัวกันกลับมาอีกครั้ง ฉันจะประกาศว่าเธอเป็นลูกสาวบุญธรรมของฉัน และนางสารเลวคนนั้นก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้นานหรอก ฉันจะไล่เธอออกจากครอบครัวตระกูลลินให้เร็วที่สุด และหลังจากนั้นเธอก็จะได้กลายเป็นลูกสะใภ้ที่ฉันยอมรับเพียงคนเดียวยังไงล่ะ แม่คะ คุณย่าคะ ฉันรู้สึกว่าได้กลิ่นแปลกๆมาจากห้องของคุณหลินเมื่อกี้นี้นะ อืม ที่แท้ก็เป็นกลิ่นนี้นี่เองสินะ ขอโทษนะคะ นี่อะไรอย่างนั้นเหรอคะ คือว่าก่อนหน้านี้คุณนายหลินเขาป่วยนะคะ ดังนั้นคุณหนูเฉียนหัวก็เลยให้ฉันปรุงยาสมุนไพรจีนเพื่อบรรเทาอาการค่ะ ทุกวันจำเป็นจะต้องทำซุปนี้ให้กับคุณนายหลิน หลังจากที่เธอดื่มมัน เธอก็บอกว่ารู้สึกดีขึ้นนะคะ ฉันขอดูสูตรที่หมอบอกหน่อยได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าหมอคนจีนคนนั้นอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ แถมยังไม่เคยให้ใครดูยาของเขามาก่อนเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอดูส่วนผสมในหม้อนี้ได้หรือเปล่าคะ แน่นอนค่ะคุณหนูเย่เชิญดูได้เลยค่ะ หมอกู้คะ เมื่อครู่นี้ฉันขอให้ใครบางคนส่งตัวอย่างยาไปให้คุณแล้วนะคะ คุณช่วยฉันตรวจสอบส่วนผสมที่อยู่ในนั้นได้หรือเปล่าคะ ได้เลยครับคุณหนูเย่หลินเจ๋อ นี่นี่มันอะไรนะ อ้าวน้องสาวเธอมาแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่คือของขวัญที่ฉันเตรียมให้เธอยังไงล่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอชอบอะไร ดังนั้นก็เลยซื้อของเล่นมาเยอะแยะมากเลยล่ะ แม้กระทั่งของเล่นหุ่นยนต์นี้ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ ฉันชอบมันมากๆเลยล่ะ ในที่สุดฉันเองก็มีพี่ชายที่น่ารักขนาดนี้ หน้าบ้านตระกูลเซิน คุณย่าคุณแม่ครับ ทั้งสองคนจะไม่ไปงานปาร์ตี้ของบ้านตระกูลหลินอย่างนั้นเหรอครับ ไม่อะฉันไม่ไป แล้วก็ไม่สนใจที่จะไปยุ่งปัญหาของครอบครัวตระกูลหลินหรอกนะ อย่างนั้นเหรอครับ แต่ว่าเย่จัวคือลูกสาวที่หายไปของคุณลุงหลินนะครับ อะอะไรนะ เย่จัวเป็นหลานสาวของตระกูลหลินอย่างนั้นเหรอ